สวัสดีนะครับ ก็วันนี้จะทำฝาหม้อครับ กรณีฝามันหักนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ นี่ครับ วันหยุดครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะ ดีกว่าไปเสียเงินนะครับนะ ง่ายๆ นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ไปหาฝานี่มานะครับเนาะ นี่ครับ สีเขียวสีขาวก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ ก็เอามาเจาะรูนี่ครับเนาะ ก็ใช้นี่ครับ สว่านนี่นะครับเนาะ ยิงเข้าไปครับนี่ครับ อันนี้ผมเจาะแล้วนะครับเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็มารับชมเลยนะครับนะ ง่ายๆ ครับ นี่ครับ ฝาหม้อข้าวเรานี่แหละครับเนาะ นี่ครับ ก็เอาน็อตใส่เข้าไปครับ นี่ครับ แล้วก็เอาใส่ในรูที่เราเจาะนั่นแหละครับเนาะ เอาใส่ให้พอประมาณนะครับนะ แล้วก็อันนี้ครับ เอาน็อตตัวเมียครับ เอาไว้ตรงปลายนี่ มันอาจจะทำยากหน่อยนะครับนะ ทำคนเดียวนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ใช้น็อตตัวเมียครับ เอาประกบข้างในเนี่ยครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อาจจะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ใช้มือขันเข้าไปนะครับนะ ถ้ามันเข้าแล้วก็ใช้ไขควงได้เลยนะครับ เข้าแล้วนะครับนะ นี่ครับ ใช้ไขควงก็ได้นะครับนะ นี่ครับ ขันเข้าไปตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ใช้มือจับไว้นะครับ นี่ครับ ขันให้มันตึงเลยนะครับนะ นี่ครับ ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จดีกว่านะครับนะ จะได้หวานเจี๊ยบนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้แค่ควงขันนี่ครับ เอาให้มันตึงมือก็พอนะครับนะ นี่ครับ หน้าตามันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ฝาหม้อข้าวของเราครับ ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ พร้อมหูจับครับ นี่ครับ ประหยัด 0 บาทเลยนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครที่มีฝาหม้อพังครับเนาะ ไม่ต้องไปซื้อนะครับเนาะ เอานี่ครับ เอาขวดน้ำ เอาฝาจุกมันน่ะ ที่เราจะทิ้งนี่ครับ เอาไปทำให้เกิดประโยชน์นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ นี่ครับ ค่าใช้จ่าย 0 บาทครับ แล้วก็ใช้ได้ปกติครับ มันอาจจะไม่เลิศหรูหรูหรานะครับเนาะ แต่มันก็ใช้ได้นะครับเนาะ เราเอาแค่จับไว้นะครับเนาะ นี่ครับ โอเคนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ หวานเจี๊ยบ ฉายาหวานเจี๊ยบนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะ การทำฝาหม้อข้าวมันที่จับมันหลุดนะครับนะ โอเคครับ ทำโดยใช้ฝาขวดน้ำนี่นะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ